สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ thehe นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครของที่ชื่อว่าแอนนี่นะครับ มาเรามาดูที่ passive ของเธอเลยดีกว่า ผมจะสรุปสั้นๆนะครับว่า skill ของเธอนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะไม่ได้อ่านตามทั้งหมดนะ Pyromania ครับผม passive ของเธอคือถ้าใช้ skill 4 ครั้ง เธอจะทำให้ stun ได้นะครับผมมาดูที่ passive ของเธอเลยนะครับ passive ของเธอเลยก็คือ Pyromania ครับใช้ skill 4 ครั้ง แล้วมันจะ stun ศัตรูหรือเปล่านะครับ มา นี่ครับผมมันจะมีขีดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mountain Shield ก็สามารถได้นะครับ skill นี้ แล้วก็ stun ศัตรูเป็นไงครับ ก็ stun นะ จะ skill ท่าไหนก็ได้ครับผม skill ด้วย Incinerate อย่างเงี้ยก็ stun ได้ครับเนี่ยเป็นรูปทรงกลวยเห็นไหม จะใช้ skill ไหนก็ช่างครับผมสามารถ stun ได้ แต่ว่า มัน จะคุ้มที่สุดเนี่ย คุ้มที่สุดนี่น่าจะเป็นที่ Summon Tiber นะครับ ดูครับผม stun 4 stun 5เลยนะ ถ้าสามารถ stun ได้ดีๆนะครับ บอกเลยครับว่าคุ้มนะครับ เอาหมีลงมาเนี่ย มันจะ stun ทั้งหมด แต่ว่าถ้า stun ลูกเล็กก็ stun สามารถ stun ได้ครับ แล้วแต่วิธีการใช้ครับผม Disintegrate Disintegrate นี่มันเป็นปาลูกบอลไฟที่จะออกเป็นพื้นที่เล็กๆ สร้างความเสียหายเป็น damage เวทครับถ้าเราสังหารเขาได้จะคืน mana ที่เราใช้ไปและลด cooldown ของ skill นี้ครึ่งหนึ่งด้วย ถ้า skill cooldown นี้อยู่ที่ 4 วิก็จะลดเหลือถึง 2 วิ ถ้าเราฆ่าเขาได้นะครับ แล้วก็ mana ก็จะได้ด้วย ดู skill ที่ 1 ครับผม Disintegrate นะครับ ก็ปล่อยเป็นลูกบอลไฟนะครับ ก็ถ้าเรายิ่งเราใช้ skill มันก็ยังได้ passive ของเธอนะครับ ก็คือ Pyromania คือ stun ใช้ skill 4 ครั้งก็สามารถ stun ศัตรูได้ครับผม เกตเนี่ยมันสามารถที่จะใช้แล้วมันจะลด cooldown ได้นะครับ สามารถใส่ศัตรูนะครับ ตอนนี้ cooldown อยู่ที่ 4 วินะครับ mana ก็เสียไปนะ แต่ถ้าเราใช้ค่า ของการเลนที่เป็น bot นะครับ ดูซิว่ามันจะลดเท่าไหร่ครับ เป็นไงครับผม ลดไป 2 วินะครับ ดังนั้นคือถ้าสามารถใช้ Disintegrate ได้เนี่ย ก็คือก็จะลด cooldown ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ และแถมได้ mana มาด้วยนะครับ skill ที่ 2 ครับผม Incinerate ปล่อยคลื่นเปลวไฟเป็นรูปกรวยนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ พูดง่ายๆคือมันเป็นสร้าง damage นั่นแหละครับ แต่มันเป็นรูปทรงกรวยนะ 2ครับผม Incinerate นะครับ Incinerate นั้นเป็นเป่าเป็นรูปบอลไฟนะครับ เป็นรูปทรงกรวย ใครยืนอยู่แถวบริเวณนี้ก็สามารถโดนได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็น damage เวทนะ skill ที่ 3 Mountain Shield มอบโล่พลังป้องกันให้กับแปรทิปแบนทิเบอร์หรือแชมเปี้ยนเป็นพันธมิตร พลังเนี้ย Mountain Shield เนี่ยจะมอบโล่เนี่ยให้กับพันธมิตรด้วย แล้วถ้าใครมาตีกับพันธมิตรเราหรือตีตัวเรา นั้นเขาศัตรูนั้นจะได้รับ damage เวท ของโล่นี้ไปด้วย แล้ว มันยังดูดซับความเสียหายด้วยก็คือเป็นโล่นั่นแหละ ให้กับเราอีกต่างหากกดใช้อีกทีก็กดใช้เพื่อให้กับส่วนตัวของเราเองนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้มันก็จะเป็น skill เหมือนการ skill ติดตัว ที่3ครับผม Mountain Shield ครับ Mountain Shield นั้นเป็น skill ที่ เราเวลาที่เราได้กดใช้แล้วเราได้รับโล่ด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้รับดูด เราได้รับโล่ด้วย แล้วมันยังเป็นการสะท้อนเวทให้กับศัตรูที่มาตีเรานะครับ แถมมันยังไป combo กับ passive ของเธอด้วยนะครับ สมมุติ passive ของเธอนั้น ต้องการที่จะตีครบ 4 ครั้ง เราสามารถใช้ skill อื่น แล้วใช้ Mountain Shield ก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ ให้เป็นการ stun ได้ ดังนั้นก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ skill ที่ 4 ครับผม Summon Tripper อัญเชิญหมีลงมานะครับ หมีนี้จะมีเวลาที่อัญเชิญมาปั๊บเนี่ย เขาจะสามารถใช้ passive ได้เลยก็คือติด stun นะครับของ skill passive ของเธอก็คือ Pyromania ไม่จำเป็นต้องใช้ 4 ครั้ง ใช้ครั้งเดียวเขาก็ติด stun แถมไอหมีเนี่ยยังเป็น damage เวทด้วย แถมมันยังตีเร็ว แล้วมันก็ยังมีเกราะไฟรอบๆของตัวหมีเนี่ย เผาทำลายของศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยครับผม สามารถสั่งหมีได้ด้วยนะครับ แถม skill นี้ยังเป็นวงกลมวงกว้างในการที่จะใช้ให้สักตันศัตรูได้ ถ้าใช้แบบถูกวิธีบอกเลยครับว่าได้เปรียบ ที่ 4 ครับผมมาครับผม Tripper นะครับ Tripper จะเป็นการอัญเชิญของหมีลงมานะครับ มันจะเป็นการเผาไหม้ศัตรูไปรอบๆด้วยนะครับ สามารถสั่งหมีให้กลับมาหาเราได้ครับ กด ulti ครั้ง สามารถสั่งหมีกดคลิก ulti เพื่อจะเดินไปหาตีตัวนั้นนะครับ ให้กับเราได้นะครับ หมีนั้นมีประโยชน์มากครับผม สามารถเรียกไฟไล่ไฟไล่กับคนที่จะมาตีมายุ่งยากกับเราได้ครับทำให้เราได้เก็บ creep ได้ง่าย ๆนะครับ เวลาที่เราเชิญหมีมาเนี่ย มันจะทำให้ทีมเราได้เปรียบมากนะครับ แถมอัญเชิญมาแรกๆเนี่ยหมียังตบเร็วด้วยนะ
Let's count to five.
แถมหมีเนี่ยยังเป็นการใช้เพื่อจะใช้เป็นการ stun ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้ 4 ครั้งเวทมันจะ stun ไหมใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเราใช้กับหมีล่ะ ให้หมีเป็นการ stun ดูนะครับ stun 3ได้เลยนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆ stun เป็นวงกลมได้เลยนะครับ จัดว่าแจ่มมากนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมไม่ว่าจะเป็นประโยชน์น้อยประโยชน์มากก็ขอบคุณกันและแน่นมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลานะครับผม สวัสดีครับ